สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของ verb to have กันต่อนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ฝึกเปลี่ยนประโยคเอ่อจากบอกเล่าให้เป็นปฏิเสธนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เรามาฝึกเปลี่ยนประโยคปฏิเสธให้เป็นประโยคบอกเล่ากันนะคะ ค่ะสำหรับ verb to have นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนโครงสร้างกันก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าการฝึกการทำแบบฝึกหัดนะคะ มาดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ ทบทวนโครงสร้างของ verb to have กันก่อนนะคะ ในส่วนของ verb to have อ่านะคะ อันนี้มาทบทวนในส่วนของบอกเล่าแล้วก็ปฏิเสธนะคะ verb to have ในส่วนของบอกเล่ายังจำกันได้ไหมคะว่าประโยคบอกเล่าเป็นยังไงนะคะ ประโยคบอกเล่ามันก็จะมีในส่วนของประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to have นะคะ แต่ว่าในการตามของ verb to have มันจะต้องผันไปตามรูปของประธานนะคะ ค่ะ ก็ให้สังเกตก่อนเลยนะคะ ประธานพหูพจน์สี่ สี่คำนี้นะคะ I you we they นะคะ สี่คำนี้นะคะ เป็นประธานพหูพจน์ในส่วนของพหูพจน์ ซึ่งกฎของมันเลยก็จะต้องตามด้วย have นะคะอืมแล้วก็ในส่วนของประธานเอกพจน์ he she it นะคะ หรือว่าคนหนึ่งคนนะคะ ก็จะตามด้วย has นะคะ อันนี้เป็นกฎตายตัวของมันเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธก็เช่นกันนะคะ ให้แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกัน ก็คือประธานนะคะ สังเกตในส่วนของประธานเอกประธานพหูพจน์ แล้วก็เอกพจน์นะคะพหูพจน์ก็ I you we they นะคะ สี่คำนี้นะคะ ตามด้วย do not นะคะ หรือว่า don't นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to have นะคะ ที่ไม่ต้องผันรูปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตามด้วย have เลยนะคะ ในส่วนของประธานเอกพจน์ he she it หรือว่าคนคนเดียวนะคะ ประธานคนเดียวสิ่งเดียวนะคะ ก็จะตามด้วย does not นะคะ หรือว่า doesn't นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย have นะคะ have โดยที่ไม่ผันรูปเหมือนกันนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ มาฝึกทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ค่ะ โอเค แบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ ดูไปพร้อมกันนะคะ You do not have a car. You do not have a car นะคะ คุณนะคะ คุณหรือว่าเธอนะคะ ไม่มี ไม่มีรถยนต์นะคะ แล้ว คำไหนที่บ่งบอกว่าไม่มีนะคะคำที่บ่งบอกว่าไม่มีก็คือ do not นั่นเองนะคะ do not นะคะ แล้วเราจะทำให้เป็นบอกเล่ายังไงก็คือให้ตัดส่วนของคำที่บ่งบอกถึงการปฏิเสธออกไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นให้เรามาสังเกตและวิเคราะห์ประโยคกันในขั้นตอนต่อไปนะคะอย่างแรกเลยนะคะเรารู้แล้วว่าคำว่า do not ก็คือคำที่มาทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ do not นะคะ ตัดออกไปนะคะก็จะเหลือนะคะตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ว่า you have a car you have a car นะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาสังเกตนะคะทำเป็นบอกเล่า you จะต้องตามด้วยอะไรคะ have หรือว่า has you ใน you จะเป็นประธานในส่วนของพหูพจน์ จะต้องตามด้วย have นะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน have ตรงนี้นะคะไม่ต้องผันกลับนะคะก็ยังคงไว้เหมือนเดิมเพราะว่า ผันตามประธานนะคะประธานเป็นในกลุ่มพหูพจน์ก็จะใช้ have นะคะก็จะเป็น you have a car นะคะ you have car ค่ะ ค่ะก็จะได้ตามนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะหลังจาก เราตัดในส่วนของ คำที่บอกบ่งบอกถึงการเป็นปฏิเสธนะคะก็คือ do not ก็จะเหลือแค่ you have a car นะคะค่ะ ทำไมถึงใช้ have เพราะว่า ประธานคือประธานเป็นพหูพจน์นะคะประธานอยู่ในกลุ่มของพหูพจน์ก็คือ you นะคะ you have a car นะคะ ค่ะมาดูในส่วนของข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็บอกว่า Paul does not have mobile phone. Paul does not have mobile phone นะคะ Paul เนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ Paul ไม่มีโทรศัพท์มือถือ คำที่บ่งบอกว่าไม่มีก็คือ does not นะคะ does not does not นะคะคำนี้นะคะที่บ่งบอกว่า ประโยคนี้ว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะไม่มีนะคะไม่มีโทรศัพท์มือถือ แล้วเราจะทำยังไงให้พอมีโทรศัพท์มือถือก็คือ ตัด does not ออกนะคะ does not นะคะ อ่า ตัด does not Paul อ่าก็จะเหลือเป็น Paul have mobile phone Paul have mobile phone แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเราตัดออกไปแล้วเราต้องมาทำให้เป็นบอกเล่า บอกเล่ายังไงก็คือให้เราสังเกตว่าประธานเนี่ย Paul Paul เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ผัน verb to have ให้เป็นไปตามประธานนะคะอ่า Paul เราเห็นแล้วว่า Paul เนี่ยเป็นประธานซึ่งเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งคนนะคะเพราะฉะนั้นเป็น เป็นอะไรคะ เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้น Paul จะต้องตามด้วย has นะคะ ไม่ใช่ have นะคะ ตรงนี้ให้เปลี่ยน have ตรงนี้เป็น has นะคะ ให้ผันตามประธานนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นนะคะประธาน Paul นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจาก have ด้านบนนะคะ เปลี่ยนจาก have เป็น has นะคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ Paul has mobile phone อืม ก็จะได้เป็นนะคะ Paul has mobile phone นะคะ Paul มีโทรศัพท์มือถือนะคะ จากข้างบนเห็นไหมคะ เป็นปฏิเสธเขาบอกว่า Paul ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ข้างล่างเปลี่ยนเป็นบอกเล่าได้ก็จะเป็น Paul has mobile phone ก็คือ Paul มีโทรศัพท์มือถือนะคะ เห็นไหมคะทำไมถึงใช้ has เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เป็นบุคคลคนเดียวนะคะอ่าต่อมานะคะ ข้อที่สาม Alex and Lisa does เอ่อขอโทษค่ะ Alex and Lisa do not have son. Alex and Lisa do not have son นะคะ เขาบอกว่า Alex แล้วก็ Lisa เนี่ยไม่มีไม่มีลูกชายนะคะ ไม่มีลูกชายอ่าเหมือนเดิมนะคะ ให้เราตัดออกก่อนนะคะ ตัดคำที่เป็นปฏิเสธออกนะคะ ก็คือคำว่า do not นะคะอ่า do not อ่าในรูปประโยคนี้เขาใช้ do not เพราะว่า Alex and Lisa เนี่ยเป็นพหูพจน์นะคะ เขาใช้ do not เข้ามาช่วยในประโยคปฏิเสธนะคะอ่าอันนี้เราตัดออกนะคะ ตัดออก do not ตัดออก เราจะมาทำประโยคนี้ให้เป็นบอกเล่าอ่าก็สังเกตไหมว่า ตัด do not ออกแล้ว มันก็จะเหลือเป็น Alex and Lisa have son นะคะ Alex กับ Lisa เนี่ยมีลูกชายนะคะอ่า Alex กับ Lisa เนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ อย่างแรกต้องสังเกตก่อนนะคะอ่ามีสองคนแสดงว่าเป็นพหูพจน์นะคะอ่าพหูพจน์ แล้วก็หลังจากนั้นพหูพจน์ตามด้วย have หรือว่า has อันนี้ก็จะเป็นคำถามตามมานะคะพหูพจน์จะต้องตามด้วย have นะคะ ซึ่งด้านบนก็เห็นไหมคะ เป็น have อยู่นะคะ อันนี้ไม่ต้องผันกลับนะคะ ก็ใช้ have เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนขยายกรรมก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนขยายข้างหลังที่เป็นกรรมตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ Alex and Lisa have son นะคะ Alex and Lisa have son ค่ะ ก็จะได้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ Alex แล้วก็ Lisa เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ have หรือ has ก็ขึ้นอยู่กับพหูพจน์เอ่อขึ้นอยู่กับประธานนะคะ ในข้อนี้ประธานเป็นพหูพจน์เราก็ใช้ have นะคะอ่า have Alex and Lisa have son นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ดูตัวอย่าง ข้อต่อไป ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ มาดูต่อเลยนะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า they do not have t-shirts. They do not have t-shirts นะคะอ่าเขาบอกว่าพวกเขาอ่ะไม่มีไม่มีเสื้อยืดนะคะ ไม่มีเสื้อยืดเสื้อคอกลมค่ะ ประโยคนี้คำว่า do not เป็นคำที่บ่งบอกถึงการปฏิเสธนะคะ do not they do not have t-shirts นะคะทำยังไงให้เป็นบอกเล่าก็ตัดส่วนนี้ออกนะคะ ตัด do not ออกนะคะ ตัด do not ออก แล้วก็จะเหลือแค่ they have t-shirts นะคะ they have t-shirts นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาสังเกตนะคะอ่า they นะคะ เอามาทำเป็นบอกเล่าก็จะได้เป็นประธาน ประธานพหูพจน์ they แล้วจากนั้นก็จะตามด้วย have หรือว่า has อ่า ข้อนี้จะตามด้วย have นะคะ ก็คือยกมาเลยค่ะ they have t-shirts นะคะ เหมือนเดิมนะคะ คงไว้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เพราะว่าประธานเป็น they เพราะฉะนั้น verb ตรงนี้ก็จะเป็น have นะคะอ่า they have t-shirt นะคะพวกเขามีเสื้อยืดนะคะจากข้างบนจากด้านบนนะคะ เขาบอกว่าพวกเขาไม่มีเสื้อยืดนะคะเป็นปฏิเสธ พอมาเป็นบอกเล่าก็จะเป็นพวกเขามีเสื้อยืดนะคะ ก็จะเป็น they have t-shirts นะคะ สังเกตก็คือเห็นไหมคะ ตัด do not ออกนะคะอ่าแล้วก็หลังจากนั้นให้มาพิจารณาดูว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ แล้วก็เลือกใช้ verb ให้ถูกนะคะอ่าเลือกผัน verb ให้ถูกว่าเป็น have หรือว่า has นะคะ ตามด้วยตามที่ประธานตัวนั้นๆนะคะอ่าอย่างข้อนี้ they ใช่ไหมคะ เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นจะต้องตามด้วย have นะคะมาดูต่อเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า she does not have a cap. She does not have a cap นะคะหล่อนนะคะไม่มีนะคะ does not have นะคะไม่มีหมวกนะคะอ่าไม่มีใช่ไหมคะคำที่บอกว่าไม่มีก็คือ does not นะคะ does not ตัดคำนี้ออกนะคะ does not ออกนะคะ แล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็นส่วนที่เหลือนะคะ จะเหลือเป็น she have a cap. She have a cap นะคะอืม สังเกตไหมคะอ่ามันเหลือ she have ใช่ไหมคะ เราจะเราจะใช้ she have a cap ได้ไหมคะ ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าประธานอ่าเพราะว่า verb ตัวนี้ยังตัวนี้ยังผิดอยู่นะคะ have have จะไม่ใช้กับ she นะคะ ก็จะได้เป็นมาเปลี่ยนเป็นนะคะ she ใช่ไหมคะ she อ่าประธานเอกพจน์จะใช้จะใช้เป็น has นะคะ she has a cap ค่ะเออหล่อนมีหมวกนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนบอกว่าหล่อนไม่มีหมวกอ่าพอมาเป็นบอกเล่าหล่อนมีหมวก เราก็แค่ตัดคำว่า does not ออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น เราก็เลือกใช้ have หรือว่า has มาตามหลังประธานให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ มาดูข้อสุดท้ายข้อที่ หก นะคะ We do not have red baskets นะคะ We do not have red baskets นะคะ พวกเราไม่มีนะคะ ไม่มีตะกร้าสีแดงนะคะอ่าประโยคด้านบนว่าพวกเราไม่มีตะกร้าสีแดงคำที่บอกว่าไม่มีก็คือคำนี้เลย do not นะคะอ่า do not ตัดออกไปเลยค่ะทำเหมือนกันทุกเอ่อเหมือนกันทุกข้อที่ได้ทำมานะคะ ตัดคำที่บ่งบอกถึงการเป็นปฏิเสธออกนะคะ do not หรือว่า does not ของแต่ละข้อออกนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาพิจารณานะคะพิจารณาว่าอ่าตัวที่เหลืออยู่ดูตัวที่เหลือคำที่เหลืออยู่ก่อนนะคะ หลังจากตัดออกแล้วนะคะ We have red baskets. We have red baskets นะคะพวกเรามีตะกร้าสีแดงนะคะ เมื่อกี้พวกเราไม่มีตะกร้าสีแดง ตอนนี้เราตัดคำว่า do not ออกแล้ว เราก็จะทำให้เป็นบอกเล่าว่าพวกเรามีตะกร้าสีแดงนะคะ เราอ่าก็จะได้ตามนี้ค่ะ we we ตามด้วย have หรือว่า has คะประธานตัวนี้เป็นพหูพจน์นะคะ จะต้องตามด้วย have นะคะอ่า we have red baskets นะคะ พวกเรามีตะกร้านะคะ พวกเรามีตะกร้าสีแดงนะคะ เห็นไหมคะอ่า we have red baskets นะคะทำไมถึงเป็น have อ่า เพราะว่าประธานคือ we ซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มของประธานกลุ่มพหูพจน์นะคะ ใช้ have นะคะ ส่วนประธานที่เป็นกลุ่มของเอกพจน์ให้ตามด้วย has นะคะ h a s นะคะอ่าโอเค พอจะทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนรูปประโยคไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีมาให้ฝึกกันแค่ หก ข้อนะคะ ซึ่งเป็นการฝึกสังเกตแล้วก็ฝึกฝึกเปลี่ยนรูปประโยคดูนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจการการฝึกในส่วนของ grammar ก็สามารถดูคลิปได้นะคะ ดูได้หลาย ๆ รอบนะคะ เพื่อเป็นการฝึกตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการ ทำแบบฝึกหัดไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าจะมีในส่วนของเรื่องอะไรมามาพูดคุยหรือว่ามาสอนกันนะคะ ค่ะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ